เป็นต้น ลูกใหญ่แล้ว น้ำแดง โอ้ย มองไม่ชัด เริ่มแล้วนะ อันนี้ไม่ได้5 ภูเด้อ จะบิด ทุบ สูงสูงสูง ลมก็มา โอ้ย ทำไมต้องลมมา สูงสูงสูง จะมีชัดหน่อยนึงนะ สูงมาก เป็นยอด โอ้ยลม <laughs> ลม เอ้ยลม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  อย่ามาดิ อย่ามาอย่ามาอย่ามา กล่องจะสั่นหน่อยนึงนะ ขึ้นมาก็หอบละ ไอ้จื้อไปถึง โอ้ยตกต้นทุเรียนนอน ถ่ายรูปนี่แหละ มาแต่งกระดูกมาโต เอ้ย ก็ใหญ่อยู่นะ สุดยอดเลยนะครับเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ หอบหอบนู่นภูเขา นี่สูงไหม สูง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  สูง ลิงเป็นลิงเป็นลิง เป็นลิงเด้อ สูงไหม ดูลูกก่อนข้างล่าง สูงนะ สูงเด้อ มีแต่ลูก ทุเรียน หยุดหยุดสต็อปก่อน นี่นะ ไม่แต่งก็ลูกไม่โต หลุดออกเอง มีแต่ลูกทุเรียน มองข้างล่างดูกางเกง กางเกงเด้อ สูง หอบ ลม ดูลมเข้ามา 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 กล้องจะสั่นหน่อยนึงนะ ไง เอาตะขอ ตรงไหนนะไม่ถึงเราก็เอาตะขอ ตะขอเกาะ ตะขอเกาะนะ เกาะกระชากออกเลย จุ๊บนี่ แล้วลูกนี้ ถ้าเราไม่ถึงเราก็ เดี๋ยวนะ มองไม่ชัด ไปละ ไปละเด้อ สวยนะ สูงนะ นี่นี่นี่โอ้ยมืด ความเสียว โยนตะขอลงไปก่อน ตุ๊บ ตุ๊บ ก่อนเด้อ หอบ ลูกทุเรียน บนหัวก็มีแต่ลูกทุเรียน ชอบเด็ด เสียงเพราะดี ป๊อปแปะป๊อปแปะ ป๊อปแปะป๊อปแปะ นี่รุดเองเลย ลูกไม่สมบูรณ์ ไม่เหมือนขึ้นสตรีมหยาดเลยขึ้นต้นทุเรียน <laughs> เขาเป็นอะไรพอจะขึ้นต้นแล้วลมต้องมา ลูกเต็มเลยเนี่ย ขึ้นไม่ไหวสูง สูงมาก สูงจนน่ากลัว โอเค ไปหลังบ้าน ดูต้นนี้ ลูกใหญ่แล้ว แต่น้ำแดง น้ำแดงไปหน่อย น้ำหลวงเอง ลูกไหลโอ้น้ำแดงหมดเลย อันนี้ทรงไม่สวยเลย ทรงไม่งาม ดูต้นเนี้ย ขึ้นโยงละ สูงละ ลูกโตละ ดูต้นนี้ เกือบ50ลูกอะ ต้นเดียวเนี่ย ต้นที่เคยแต่งไปละรอบนึง ต้นที่เคยแต่งไปละกิ่งนี้5ลูก จะลูกแดงน้ำแดง น้ำไม่สวย กำลังอัดน้ำอยู่ ลูกโตแล้ว เห็นไหม เกือบ50ลูกอะต้นเนี้ย ร่วงยอดโน่น สวย โอ้ เนี่ย ไข่ไก่แล้วเด้อนี่ ไข่ไก่แล้ว ไข่ไก่แล้ว อันนี้น้ำจีบ ออกเนี่ย น้ำจีบ ไม่สวย ตกไซส์ ตกไซส์นะ อุ้ยเกือบ50 ลูกอะตัวเนี้ยตัวน้อยๆเนี่ย โอ้ยแสงเข้า มองไม่ชัดนะ แต่มีแต่ลูกทุเรียน เดี๋ยวชักกล่องก่อน ลูกโตแล้ว โตแล้วนะ ดูก่อนแต่ลูกเลย กำลังโยง ทุเรียน โน่นแต่ลูกทุเรียน โอเค เท่าไข่ไก่ละ ใหญ่ใหญ่หน่อยนึง กิ่งใหญ่ยิ่งโตไม่ออกออกกิ่งเล็กๆทุเรียนอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยมือสั่นหน่อยหนึ่งเด้อ